อันนี้เรือรดน้ำ 2 in 1 นะครับผมลำที่ 2 นะ ตัวนี้แบบ 2 ระบบนะซึ่งสามารถสูบได้ทั้งบนบกและในน้ำนะครับผมตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์4จังหวะนะตระกูล GXH50 นะ 50cc นะครับผมโอเคตัวนี้สตาร์ทติดง่ายนะ โอเคไปแล้วนะ สูงอีกนิดนึงพี่แนนสูงอีกนิดนึงโอเค ตัวนี้นะครับผม เป็น 2 in 1 นะครับผมแรงจัดนะ ตัวนี้จะเป็นกรณีสูบเรือในน้ำนะครับผมตัวนี้บอกเลยนะว่าแรงจัดนะตัวเรือสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับผมตัวนี้ลำที่662นะครับผม ไม่มีน้ำเข้าเรือนะถ้ามีน้ำเข้าเรือเนี่ยเราจะมองเห็นเลยนะ โอเคนะครับผมนี่ ของ โอเค ตัวนี้เป็นการ เทน้ำหมดนะ โอเค น้ำเราหมดก่อนนะครับผม นี่นะมันถึงตรงนี้แล้วนะโอเคอันนี้สมบูรณ์นะครับผมตัวนี้เป็นกรณีที่เราทดสอบ ตั้งเรือไว้บนบกนะหย่อนสายลงในน้ำนะตัวนี้จะเป็น 2 in 1 นะ GXH50 นะครับผมตัวนี้ลำที่2แล้วนะ ลำที่662นะโอเค จะส่งที่จังหวัดนนทบุรีนะครับผมโอเค ขอบคุณมากครับ ครับผมสำหรับของแถมที่แถมไปกับตัวเรือรดน้ำ4จังหวะโมเดล GXH50 นะครับผมตัวนี้เป็นตัว 2 in 1 นะก็จะมี สายส่งน้ำให้5เมตรมีบัวรดน้ำ2หัวนะครับผมแล้วก็จะมี ตัวกันสวะมีฟุตวาลนะ แล้วก็ท่อข้อต่อนะครับผม แล้วก็ชุดซ่อมแว่นตาเฟสชิลกลวยตวงกลวยเติมนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเรือรดน้ำ 2 in 1 นะตัว 50cc นะครับผมเป็นเครื่องสูบน้ำโดยตรงก็สามารถโทรมาสอบถามหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์โทร 0611188384 ร้านพูนสุขเรายินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านครับผมขอบคุณมากครับ